น้องครับน้องครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
พอดีช่วงเนี้ยกำลังบ้าทำสวนแต่พื้นที่มันกว้างมากพอจะมีอะไรทุ่นแรงได้ไหม
อ๋อมีหน้าล่ะหน้าพี่ถึงดูอ่อนเพลียสงสัยรดน้ำต้นไม้ทั้งวันแบบนี้ต้องใช้สปริงเกอร์ครับ
มันช่วยได้เหรอ
ได้แน่นอนครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังสปริงเกอร์เนี่ยเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนรักต้นไม้เลยนะครับเพราะจะช่วยทำให้รดน้ำต้นไม้ได้เป็นวงกว้างให้ความชุ่มชื้นได้แบบสม่ำเสมอและทั่วถึงโดยที่เราไม่ต้องลากสายยางเดินไปรดเองช่วยทุ่นแรงประหยัดเวลาเป็นของที่คนทำสวนหรือปลูกต้นไม้ต้องมีไว้เลยแหละครับแบบแรกหัวสปริงเกอร์แบบสเปรย์เป็นหัวสปริงเกอร์ที่พ่นน้ำออกมาเป็นละอองกว้างๆครอบคลุมระยะ 2-4 เมตรหรือบางรุ่นได้ถึง 5-6 เมตรใช้แรงดันน้ำ 1.5 ถึง 2.5 บาร์รดน้ำได้รวดเร็วมีทั้งแบบกระจายน้ำ 90 องศา 180 องศาและ 360 องศาเหมาะกับพื้นที่ไม่กว้างมากเช่นสนามหญ้าหน้าบ้านหรือแปลงดอกไม้ต่อไปคือหัวสปริงเกอร์แบบหมุนหรือโรเตอร์เป็นหัวสปริงเกอร์ที่ฉีดน้ำออกจากหัวจ่ายและจะหมุนไปรอบๆตัวหรือองศาที่กำหนดไว้ฉีดน้ำได้ในระยะไกลตั้งแต่ 6-20 เมตรเลยทีเดียวใช้แรงดันน้ำ 2-3.5 บาร์เหมาะกับพื้นที่ขนาดใหญ่เช่นสนามหญ้าสวนสาธารณะเป็นต้นต่อไปมินิสปริงเกอร์เป็นหัวสปริงเกอร์ขนาดเล็กกระจายน้ำออกมาได้หลากหลายรูปแบบใช้น้ำน้อยระยะกระจายน้ำ 1-3 เมตรใช้แรงดันน้ำ 1-2 บาร์ให้น้ำเบาเหมาะกับพืชผักหรือต้นไม้ที่ไม่ชอบน้ำที่มีความแรงแบบต่อไปหัวสปริงเกอร์แบบพ่นหมอกเป็นสปริงเกอร์ที่พ่นน้ำออกมาเป็นฝอยละอองละเอียดคล้ายหมอกครอบคลุมรัศมี 1-2 เมตรใช้แรงดันน้ำ 1.5 ถึง 3 บาร์ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นและลดอุณหภูมิได้ดีเหมาะกับโรงเรือนเพาะปลูกและพืชพันธุ์ไม้ประดับที่ต้องการความชื้นสูงแบบสุดท้ายคือสปริงเกอร์รดน้ำแบบหยดจัดเป็นมินิสปริงเกอร์อีกหนึ่งรูปแบบให้น้ำเป็นหยดใช้อัตราการจ่ายน้ำน้อยแรงดันน้ำ 0.5 ถึง 1 บาร์เหมาะสำหรับพืชที่ต้องการใช้น้ำน้อยพืชที่ขาดแคลนน้ำและพืชที่อายุสั้นเช่นพวกพืชไร่พืชผักไม้กระถางและเรายังสามารถแบ่งตามลักษณะการติดตั้งได้อีก2รูปแบบนะครับแบบแรกจะเป็นแบบฝังอยู่ใต้ดินครับหัวสปริงเกอร์จะโผล่ออกมาเฉพาะเวลาทำงานเพื่อความสวยงามของพื้นที่และสะดวกในการใช้งานเหมาะสำหรับสนามฟุตบอลสนามกอล์ฟงานจัดสวนแบบที่2แบบที่ติดตั้งอยู่เหนือพื้นดินเป็นการติดตั้งที่ทั่วไปนิยมใช้ในการเกษตรปลูกผักปลูกพืชติดตั้งง่ายสามารถต่อกับท่อ PE หรือท่อ PVC ได้โดยตรงและนี่คือหัวสปริงเกอร์และการติดตั้งในรูปแบบต่างๆยังไงก็เลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่และลักษณะการใช้งานนะครับและพี่สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปหัวสปริงเกอร์ที่มีหลากหลายรูปแบบจากหลายแบรนด์คุณภาพพร้อมอุปกรณ์เสริมในการติดตั้งได้ที่ Thaiwatsadu ทุกสาขาเพราะที่ Thaiwatsadu ของเราครบเรื่องบ้านถูกและดีแล้วคุณล่ะครับมีปัญหาอะไรไหมครับ